นะกิฟจาก AutovisionMag นะคะกิฟอยู่ที่สถาบันการศึกษาและฝึกอบรมของบริษัทมิตซูบิชินะคะอีกไม่กี่นาทีนี้เรากำลังจะเข้าไปนะเพื่อไปดูการแข่งขันนะ Mitsubishi Skill Contest ครั้งที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะจะเป็นยังไงบ้างตามกิฟเข้าไปชมกันเลยค่ะ
มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยได้จัดการแข่งขันทักษะรถยนต์มิตซูบิชิหรือ Skill Contest มาอย่างยาวนาน ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ แล้ว สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของเราในการพัฒนาศักยภาพของพนักงานผู้จำหน่าย ทั้งบริการด้านการขายและหลังการขาย เพื่อสร้างความประทับใจและมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้ามิตซูบิชิทุกท่าน ทุกท่านที่เข้าร่วมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ ถือเป็นที่สุดของตัวแทนจำนวน หกสิบห้า คน ซึ่งเลือกเฟ้นมาจากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดมากกว่า สองพันสี่ร้อย คนทั่วประเทศ
เดี๋ยวตามกิฟเข้าไปชมด้านในกันเลยสำหรับ เจ็ด station ไปเข้ามาเลย เขากำลังแข่งขันนะที่ปรึกษาการขายเราอาจจะเก็บแต่ภาพแล้วดูว่าเขามีเทคนิคการขายยังไง ที่ปรึกษาการขายเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจหลักของบริษัทเพราะว่าเขาจะทำยังไงจะปิดการขายรถคันที่เขากำลังจะขายอันนี้ถือว่าเป็นหลักสำคัญนะ ห้องอะไหล่หมายถึงพวก part อะไรต่างๆเป็นอีกหนึ่งจุดจะต้องทำการเช็คสต็อกอยู่เรื่อยๆเพราะว่าถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งอาจจะทำให้เราเสียเวลาที่จะต้องเอารถเข้ามาในศูนย์บริการอันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่เจ้าหน้าที่อะไหล่เนี่ยจะต้องดูแลแล้วก็ตรวจสอบตรวจเช็คเป็นอย่างดี อันนี้คือการเช็คระยะทุก หมื่น กิโลเช็คแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปวิเคราะห์กันถ้าเกิดเรามาเช็คระยะแล้วแล้วรถเกิดมีปัญหาทางฝ่ายวิเคราะห์เขาจะต้องมาวิเคราะห์ว่ารถสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้คือการแก้ปัญหานะถ้ารถมันมีปัญหาเราจะทำยังไงเทคนิคของเราคืออะไรความชำนาญของเราจะแก้ปัญหานั้นผ่านได้ไหมอันนี้เป็นฝ่ายวิเคราะห์ปัญหาของรถนะ จุดนี้เป็นงานบริการศูนย์ซ่อมสีซึ่งลูกค้าสามารถที่จะโฟนอินเข้ามาที่ศูนย์บริการเพื่อคุยกับพนักงานทำตามคำบอกของพนักงานพนักงานเขาก็จะให้เราไปถ่ายรูปหรือไม่ก็วิดีโอคอลได้เลยเขาก็จะเห็นจุดเห็นแผลแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ตีราคาแล้วก็แจ้งกลับเรามาเพื่อนัดการรับส่งรถในการเข้าไปซ่อม
ความมุ่งมั่นของทุกท่านไม่เพียงสร้างความภูมิใจให้กับตัวเอง แต่ยังสะท้อนถึงความแข็งแกร่ง และศักยภาพของพนักงานผู้จำหน่ายมิตซูบิชิ ซึ่งผมมั่นใจว่าทุกท่านจะนำความรู้และประสบการณ์ในวันนี้ไปพัฒนาต่อยอด เพื่อเดินหน้าส่งมอบบริการด้วยมาตรฐานสร้างความประทับใจสูงสุดให้กับลูกค้าของพวกเราต่อไป
จบกิจกรรมไปแล้วนะคะกับกิจกรรมแข่งขันทักษะรถยนต์ของบริษัทมิตซูบิชินะปีนี้ใครยังไม่สำเร็จปีหน้าให้ทุกคนไปเตรียมตัวมาแล้วมาลงประลองฝีมือกันใหม่นะกับกิจกรรมแข่งขันทักษะสำหรับรถยนต์มิตซูบิชินะวันนี้ไปก่อน